มาดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา
โอเค ค่ะไปอีกหนึ่งเรื่องราวของความสัมพันธ์อีกแล้วนะคะกับหนุ่มกัสเบลนั่นเองและคุณหนุ่มที่เป็นพี่ชายของ
ครับ
พี เค ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันค่ะ โดนจับตามองตั้งแต่เข้าวงการเรื่องแมนไม่แมนนะคะสำหรับกัสเบลค่ะล่าสุดบินไปเที่ยวซานฟรานซิสโกตอนแรกก็งุบงิบนะคะบอกว่าไปกับเพื่อนแล้วก็ไปเยี่ยมพี่สาวแต่ว่าพอมีคนตาดีเห็นโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มชลทิศค่ะพี่ชายของ พี เค ปิยวัฒน์ออกแนวสวีทสวีทคนก็เลยสงสัยในความสัมพันธ์ว่าเป็นยังไงกันแน่ค่ะ
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the
กับพี่หนุ่มนะครับ เป็นพี่น้องกันจริงๆครับ เป็นพี่ที่สนิทจริง ๆ ครับ ครับผม ยืนยันสถานะเดิมครับ เป็นพี่ชายครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแน่นอนจริง ๆ ครับ
แต่ดูแบบสนิทกันมากเลยหลายคนก็
โอ้ยผมไปหลายคนมากพี่ผมไปประมาณแปดคนแปดเก้าคนครับพี่ไปเที่ยวด้วยกันเลยครับ
พี่หนุ่มบอกว่าเป็นน้องรักที่สุด
โอ้โหพี่หนุ่มรัก
เนี่ยดีใจที่ได้เจอ
พี่หนุ่มผมก็รักพี่หนุ่มครับ ผมรักทุกคนเลยครับ
เออ
ไม่ไม่ผมก็ลงคิดถึงทุกคนนะ แบบขอบคุณแบบพี่สาวขอบคุณพี่คนนู้นคนนี้ที่แบบพาผมเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบคิดถึงทุกคนนะอะไรอย่างงี้ ผมลงกุ๊กกิ๊กทุกคนเลยนะ จริงๆสาวๆผมก็ลงกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยครับ โอ้ผมโดนเมาตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะผมก็ไม่สามารถไปเล่าให้ใครฟังได้ทุกคนไงว่าแบบเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้นะ เราเป็นอย่างนี้คือเราก็เหมือนให้เวลาพิสูจน์ดีกว่าผม
แล้วเราได้คุยกับพี่หนุ่มไหมว่าแบบมีพาดหัวแบบเนี้ยมัน
คุยครับ คุยคุยครับก็เขาก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสหรอกอะไรเงี้ยก็คือเราก็ทำงานของเราไปแล้วก็แบบเจอนักข่าวก็ตอบความจริงไปอะไรเงี้ยครับ
มานะครับเรื่องหัวใจตอนนี้กัสเบลก็ยันนะครับว่ายังโสดอยู่ยังไม่อยากมีรีบมีความรักนะครับก็มีคนมาคุยกันอยู่บ้างแต่ว่าสถานะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ
เขาไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะเยอะแยะขนาดนี้ก็ไปจับคู่กันได้เนาะ
โอ้เสียง <laughs> เมามอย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 มากนะครับอ่ะ
อ้าว ใช่ เมามอยเหรอจริงเหรอเสียงดูเมามอยเหรอ เออเจ้าตัวก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าโสดอย่าคิดมากค่ะ
โอเคครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องราวนะครับของฝั่งเกาหลีมาฝากกันเนาะ
อืม ค่ะกับ Seoul Inside ค่ะ